วันนี้มาคุยกันเรื่องของเรื่องเสียงกัน หลายคนเนี่ยถามเข้ามาบ่อย พี่ใช้เครื่องอะไรอัดเสียง เสียงพวก sound ของวิดีโอเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไร ตอนนั้นเราก็บอกไปแล้วว่าอ่ะใช้อุปกรณ์อันนู้นอันนี้อันนั้น ทีนี้ณวันนั้นเนี่ยอุปกรณ์เรื่องเสียงที่ว่าเนี่ยราคาก็สูง ตอนนั้นที่บอกไว้
พอบอกบอกไปน้องเขาก็อย่างนี้
เขาก็หงายเงิบกัน
ม้วนตัวกลับไป
ว่าโอ้โหพี่ใช้แพง คือมันมีเหตุผลที่ใช้แพง เพราะว่าตอนนั้นนะมันมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อหรอกที่มันจะทำเสียงสอง
อืม อืม
channel ได้สอง channel ที่ว่าก็คืออะไรก็คือ
พิธีกรสองคน
พิธีกรสองคนแค่นั้นเอง
เอาง่ายๆเห็นภาพ
ทีนี้วันนี้เราก็เลยจะมาบอกว่าเฮ้ยมันมีอีก choice หนึ่งให้เลือกที่คุณภาพโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวต้องพิสูจน์กันดู วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของไมค์ Saramonic อันนี้คือไมค์ Saramonic UwMic เก้า ขีด ที เอ็กซ์ เก้า
ทำไมรุ่นมันแบบน่าจำยากอะรุ่น เอาเป็นว่าเข้ามาที่ search หา Saramonic
ใช่ ก็เข้ามาในเว็บเราแล้วก็ search หา Saramonic ดูคือผมเองเนี่ยก็พยายามจะหาไมค์ที่ราคาไม่แพง
ในเว็บเรามีขาย
ที่มันสามารถทำสอง
อืม
channel ได้ในตอนนั้น
คือพี่ฉิมเนี่ยพยายามจะหา solution ให้น้องๆอยู่ตลอดเวลา
คือหาให้ตัวเองด้วย นึกถึงตอนที่ผมจะเปลี่ยนจากตอนที่ใช้เครื่องอัดน่ะที่อัดแยกกันน่ะระหว่างเสียงจากกล้อง แล้วก็ใช้ไอ้เครื่อง ไอ ซี Record อ่ะแล้วก็เอามานั่ง map กันน่ะเปลี่ยนเป็นไมค์ที่เป็นสอง channel แล้วเข้าไปในตัวกล้องเลยโดยผมไม่ต้องมา map ใหม่อ่ะตอนนั้นนะผมอยากได้ไมค์ที่ราคาไม่สูงเสียงโอเค ซึ่งใครๆก็อยากได้แบบนั้นถูกไหมแต่ตอนนั้นผมไม่มี choice เลือก ผมต้องซื้อไมค์ที่เป็นแบบนั้นในราคาเกือบเท่ากับกล้อง เจ็ดสิบ ดี ไมค์เกือบเท่ากล้อง
ม้วนมาก <laughs> ขอม้วนตัว
คือถ้าคุณเป็นคนที่เพิ่งเริ่มอ่ะคุณก็คิดหนักนะ
มันก็ไม่ไหวหรอก คือเราก็จะรู้สึกแบบฉันควรจะมาทางนี้ดีหรือเปล่า ก็อาจจะเริ่มสงสัย
อ่าแล้วอาจจะใช้แบบเครื่อง record แบบเดิมแล้วก็มานั่ง
อืม
map กันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำได้แต่มันก็ถึกวันหนึ่งเราก็ต้องก้าวมาอีก
อืม
step หนึ่ง step นั้นมันไม่มีตรงกลางฮะมันก็คือแพงไปเลยอย่างเงี้ยเหมือนกับซื้อกล้องอีกตัวหนึ่งเลยแต่แต่ตอนนี้มันมีมันคือไมค์
แต่ตอนเนี้ย
Saramonic รุ่นที่ว่า ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะมันน่าจะตั้งเป็นชื่อนะมันตั้งเป็นรหัสนี่มันพูดยากมาก
นี่ไง ไมเก้าไมไมเก้า
อ่า ไอตัว
รุ่นไมเก้าเซตสองค่ะพี่อย่างงี้พอตอนมาสั่งนะ
UW Mic เก้า เซตสอง
ไมเก้าเซตสองค่ะพี่
โอเค รุ่นนี้มันทำสอง channel ได้นะที่เป็นเซตสองแต่มันยังมีความดีงามมากกว่านั้น พวกเรื่องปลีกย่อยเดี๋ยวว่ากันมาเอาคุณภาพดีกว่า หลายคนถามผมบอกว่าเฮ้ยพี่ไมค์ Saramonic เนี่ยถ้าไปถ่ายแบบที่เสียงคนมันเยอะๆเนี่ยมันจะเคลียร์ไหมมันจะโอเคไหม
อยากรู้
ผมใช้ตัวนี้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวคลิป
นะพูดออกมาอย่างเงี้ยโดนทวงอีกในรูปที่คุณครูโพสต์ดิฉันขึ้นไปเนี่ยทุกคนอยากจะดูโตเกียวแล้วค่ะ
ล่าสุดด้วย
ตอนนี้นะคะเป็นภาระคุณครูต้องเข้าไปตอบเขาแล้วนะคะว่าจะออกเมื่อไหร่ตอนนี้พี่ฉิมนะคะเอาคลิปโตเกียวมาล่ออีกตอนนี้เดี๋ยวก็พี่ฉิมก็ต้องรับผิดชอบไปว่าพี่ฉิมจะออกคลิปเมื่อไหร่นะคะ
ก็ตัดได้เยอะแล้ว
อ๋อตัดได้เยอะแล้วอื
ได้เยอะแล้วอ่า
โอเค
ได้ไปประมาณ
อ่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไงเนี่ย
โอ้ยอีกนานอะเอาเร็วๆได้ไหม
อ่าโอเค
งั้นเอาเสียงมาฟังกันเลยดีกว่า
มาฟังเสียงกัน
อืม
อันนี้ก็ตอนที่อยู่แถวแถวอากิบะ
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นฉันเป็นน้องๆฉันก็อยากจะดูแล้ว
อ่า ซึ่งมันอยู่ข้างๆมันอยู่ตรงถนนนั่นแหละอะ
อืมมีรถผ่านมีรถผ่านตลอด
เสียงจะเป็นยังไงอะมีรถผ่าน จะลองฟังกันดู
ฟัง
ที่แบบเหมือนกับขายพวกดอย figure อะไรเงี้ยที่โตเกียว
อืม
คือนอกจากนี้มันก็ยังมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอะไรอื่นๆเยอะแยะเลยนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเมม
อืม
อืมอ่ะคุณลองฟังดูมั่งเมื่อกี้ผมฟังไปละ
เราเล่าให้ฟังเผื่อใครยังไม่เคยรู้จักอากิฮาบาระนะอากิฮาบาระเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นดาวเคราะห์บ้านเกิดของเราโอตาคุ
เออ
ผู้หลงไหลในดอย figure ฟิกมา
เสียงดีนะจำได้ตรงนี้จำได้
อันนี้คือ อยู่ติดกับถนนแน่นอน
ใช่แล้วข้างหลังเนี่ยก็มีคนขวักไขว่พอสมควรนะหมายถึงว่าข้างหลังตากล้องนะไม่ใช่ข้างหลังเราหลังเราคือถนนหลังตากล้องคือฟุตป่าที่มีคนอยู่
อืม ใช่ อืม ญี่ปุ่นเดินกันขวักไขว่
มีกลุ่มคนใช่เดินขวักไขว่ไม่ใช่ที่เงียบๆอ่ะ
อันนี้คือคือเสียงได้คุณภาพประมาณนี้
ก็ถือว่ารับได้นะโอเคเลย
อ่า ต้องไปพิจารณากันเอง
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดถ่ายในที่เงียบๆล่ะ
มีที่เงียบด้วยใช่ไหม
มีที่เงียบด้วยไหมญี่ปุ่นเนี่ยโหมีแต่จอแจร้านอาหารไหม
ตอนเนี้ย อันนี้เงียบไหมอันนี้ก็น่าจะเงียบนะตรงนี้ยังคนยังมาไม่เยอะเรากินเร็วเหมือนกันนะนี่
อ่า ลองฟังดู
ที่เราไปแวะกินโซบะ เป็นร้านที่บังเอิญเจอ ทั้งสองวันเลยวันนี้ก็บังเอิญเจอ ผิดหวังจะเอาคาทาสเข้ามาที่นี่
ใช่
แล้วเราก็สั่งโซบะเท่าเมื่อวาน
อืม
แบ่งกันฟัง
แบ่งกันฟัง
นะ โซบะบะเท่าเมื่อวาน
ถาดใหญ่มาก
ทานใหญ่
อืมอันนี้คือ
ก็โอเคเหมือนกัน
เสียงในร้านอาหารเราค่อยให้ดูเราให้ดูในหลายๆสถานการณ์เราจะตอบได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมันได้ใช้จริงขนาดนี้
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะเราถึงจะตอบมันได้คุณบอกว่าอยากได้ตอนที่เดินออกจากที่พักใช่ไหม
มันจะมีความเงียบอยู่พอสมควรเพราะว่ามันเช้ามาก
เดินออกจากที่พัก
ที่อันนี้เข้าไปใน Alice in Wonderland วันพุธนี่
Alice in Wednesday ไหมฮะ
<laughs> ร้านโปรดของคุณครู
อ่ะตรงนี้คือ
อันนี้ตอนเช้าใช่ไหม
ตอนเช้าและ
ก่อนออก
ช็อตก่อนออกเป็นยังไง
ทั้งวันเลยจะมีฮาราจูกุช่วงเช้าแล้วก็ชิบูย่าช่วงบ่าย
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าที่เดิมใช่ป่ะ
เดี๋ยวเบนจะกดแผนที่ให้ดูก่อนนะเราจะเริ่มต้นเที่ยวที่ฮาราจูกุก่อน
อืมลองฟัง
จะไปเที่ยวข้างนอกเราจะเริ่มต้นเที่ยวที่ฮาราจูกุก่อน
โอเค
เราเลือกเดินทาง
อืม
เป็นไงอันนี้คือในที่ที่ค่อนข้างเงียบสังเกตว่าเสียงไมค์ของ
โอเคเหมือนกัน
Saramonic เนี่ยจะออกทุ้มจะเป็นเสียงที่เน้นเบสเน้นความทุ้มเสียงของเราเนี่ยจะมีความแบบนุ่มคล้ายกับเสียงพี่หาว
นี่คือเสียงแบบเสียงก้าวมีความคล้ายพี่หาวไหม
ก็จะเริ่มคล้ายพี่หาวขึ้น
เสียงก้าวคล้ายพี่หาว
อะไรอย่างนี้อันนี้น่าจะบอกว่ามันก็เป็น character ของเสียงของไมค์ Saramonic ตัวนี้ก็ให้ดูในหลายๆสถานการณ์
อืม อืม
อันนี้ให้ดูหมดแล้วถ้าใครชอบก็ โอเค ก็ซื้อได้
อืม ซื้อเลย อันนี้ก็คือหลายสถานการณ์
อ่า เพราะว่าเสียงตรงนี้ผมไม่ได้มีการปรับแต่งนะ คือมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะไม่ได้ปรับไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ก็อย่างนั้นเลย สังเกตดูวิดีโอยังไม่ได้เกรดเลย
อ่าวิดีโอยังไม่ grading นะ
เอามาให้ดูสดๆเลย สดมากเลยอะ
สดสุดๆฮะ
สดอย่างกับตอนไม่แต่งหน้าเลย
อ่าหรือที่ที่คนจอแจไหมฝูงชน อันนี้มันก็ไม่ได้จอแจมากนะ เพราะว่าเราหลบมาพูดตรงนี้
ต้องแบบในรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ในรถไฟฟ้ามันไม่จอแจมันไม่มีใคร
มีไหมมีถ่ายบ้างไหม
ไม่มีใครคุยกันในรถไฟฟ้าแล้วเราก็ไม่ได้คุย
เงียบเชอะใช่ไหมร้านอาหารนะก้าว่าน่าจะมี
ร้านอาหารดูไปแล้วไง
แต่เมื่อกี้คนน้อย
อ่าจอแจพวก
อันนี้
ฮาราจูกุ
เอาถนนแบบพวกถนนช้อปปิ้ง
เออทาเคชิตะดอริที่ฮาราจูกุลองดู
ที่มันจะดูอลังวังเวอร์ อันใหญ่เบิ่มเทิม
กินอันเดียวอิ่ม
วันนี้ก็จะพามากินเครปเหมือนกัน แต่ว่าเป็นร้านมาเรียงเครป เป็นร้านเครปที่มีอายุเก่าแก่ เดี๋ยวรอดูก่อน
อืมไม่เลวอ่ะลองดู
เอฟสวีทบ็อก
อ๋อ
ทางนี้
เออใช่ จะบอกว่าถ้ามาฮาราจูกุเนี่ย สิ่งที่ต้องทำอย่างหนึ่งก็คือการมากินเครป
จำเป็นเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันเหมือนเป็น signature ของที่ฮาราจูกุไปแล้ว
เป็นไง
อืมดีอ่ะ
เสียงโอเคเนาะ
ดี นี่ก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสฟังเสียงจากที่ไปโตเกียวเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้
คุณได้ฟังพร้อมกันครั้งแรกนี้
พร้อมกับน้องๆเลยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ โอเค
นี่คือคุณภาพของไมค์ตัวนี้ที่เราเอาไปลุยโตเกียวมาสิบวัน
อืม ถูกกว่าที่เราใช้อยู่ครึ่งหนึ่งอะ
ก็น่าประทับใจนะทั้งเรื่องราคาทั้งเรื่องอะไรพวกนี้อ่ะคุณภาพจบไปแล้วเรื่อง build quality แน่นอนผมต้องมีข้อเปรียบเทียบกับตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย
อ่ะ
build quality มันเนี่ยเป็นพลาสติกส่วนตัวนี้ build quality เป็น
โลหะเหรอ
โลหะนะฮะ
มันมีความตึบนะ อันนี้พูดถึงตัว transmitter นะ
ตัว body ทั้ง transmitter ทั้งตัว receiver
receiver ก็เออเหมือนกันใช่ไหมวัสดุเดียวกัน
อ่า
มีความแน่น
แข็งมากมีความรู้สึกว่าตกแล้วน่าจะทนทานได้แต่ก็ไม่รู้ถ้ามันไปสั่นสะเทือนอะไรภายในมันก็อาจจะไม่ใช่
แต่ว่าไม่เคยทำตกนะ ตั้งแต่ใช้มายังไม่ตก
อ่า แต่ความแข็งแรงอันนี้ผมรู้สึกว่ามันดูมีราคา
การจับถือโอเค
แต่สิ่งที่เสียไปก็คือน้ำหนัก
อ่ะถูก
น้ำหนักมากขึ้น
ตัวเนี้ยตัวส่งสำหรับดิฉันที่ใช้มาตลอดของทั้งยี่ห้อที่ราคา high-end และตัวนี้ที่ใช้มาตลอดที่โตเกียว ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยตัวส่งเนี่ยมีความหนักหนักกว่าตัวที่ใช้อยู่ที่มันเบาเรารู้สึกว่าติดแล้วเรากางเกงเราไม่ถ่วง
ถ้าสมมุติว่าเป็นพลาสติกก็เบากว่า
ใช่มันเบากว่า
อ่าแต่ความคงทนก็จะไม่เท่าอันนี้
แต่อันนี้จะหนักกว่า อันนี้ไม่รู้ อันนี้ยังใช้มาไม่ยาวเท่าไอ้ตัวนี้ ตัวที่ใช้อยู่ตัว high-end ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือว่าเสาเสาที่มันมีความเรารู้สึกว่าเรากลัวมันพัง <laughs> พอก้าวติดที่เอวใช่ไหมเสาจะมาอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องเลื่อนอันเลื่อนไปข้างหลังหน่อยพอเลื่อนไปข้างหลังติดกระเป๋าเป้
ตัวนี้ก็จะมีเสาที่ยาว
มันก็เลยมีความเป็นห่วง แต่ว่าตัวถ้าตัว
อ่า
high-end เสามันจะสั้นหน่อยแล้วมันจะเป็นแข็งๆ ซึ่งเราไม่ต้องกังวล แต่ข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือว่าตัวรับมันเบา คือพี่ฉิมเนี่ยสบายมือมากไม่ต้องใช้กล้ามทั้งหมดที่มีในการประคองกล้องถูกไหม
ก็เบาลงอ่ะ
คือมันเบาลงเยอะทำให้ฉิมรู้สึกว่าไม่ไม่ต้องแบบนี้อย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ
เบาลงแล้วก็เล็กลง
อืมอ่ะมันเล็กลง
ไม่โดดเด่น
แต่ถ้าเป็นตัว high-end มันจะใหญ่ มันจะใหญ่กว่าตัวส่งอีกไง ถ้าไอตัวรับเนี่ย
อืม แล้วก็เราสามารถ customize ตัวนี้ได้นะสำหรับตัวรับที่ติดที่กล้องถ้าคุณไม่ต้องการจะติดบนหัวกล้องคุณอยากจะเหน็บไว้ที่ตัวสมมุตินะคุณเอาไอ้นี่ออกได้นะซึ่งผมก็มีการ
อืมอืม
customize อยู่บ่อยครั้งเพราะบางทีผมเอาใส่กระเป๋าเนี่ย เนี่ยคุณถอดนี้ออกได้ถอดเลยแล้วติดไอ้ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เหน็บเอาไว้อาจจะในกระเป๋าแจ็คเก็ตนี้ก็ได้แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่ออกมาอย่างนี้แล้วเสียบกับกล้องแล้วผมก็ถือถ่ายไม่ต้องไปหนักกล้องอ่ะคือบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากถือมือเดียวเราอะไรเงี้ยมันถือได้ง่ายไงไม่หนักเอานี้ใส่แจ็คเก็ตไว้เลยยืดสายสายมันเป็นดึงๆนี้อยู่แล้วเนี่ยยืดออกมาอย่างเงี้ยถ่ายสะดวกมากอันนี้คือจุดที่ผมชอบตรงที่มันสามารถ
แล้วก็เหน็บ
customize ได้เพราะบางทีเนี่ยใส่แจ็คเก็ตเนี่ยไอเนี่ยรำคาญมันติด
เออมันมันเป็นปูดๆเนาะ
เออมันปูดๆแล้วก็มันเหน็บไม่ได้แต่เนี้ยเราติดเข้าไปปุ๊บเหน็บเลยได้คุณจะใส่นอกแจ็คเก็ตจะยังไงก็ได้เพราะยังไงเราก็เสียบเข้าข้างๆกล้องตรงนี้อยู่แล้ว
แต่ไอ้พูดถึงว่าว่ามันหนักเนี่ยนะพอใช้ไปเรื่อยๆมันก็เริ่มชินกับน้ำหนัก
อืมน้ำหนักไม่น่าจะเป็นประเด็นมากอืม
พอ พอมันชินกับน้ำหนักแล้วมันก็เลยอืมแต่ก็ก็ถือว่าต้องเป็นเรื่องนึงที่เรารู้สึกตอนแรกเท่านั้นเอง
อ่ายังไงเราต้องบอก
อืม ใช่ต้องบอกให้หมด
จะได้พิจารณาได้
มันจะได้เอาไปชั่งน้ำหนักไงว่าอะในราคานี้แต่ว่าเราเจอข้อดีแบบนี้เจอข้อเสียแบบนี้อย่างเงี้ยเราจะเลือกไหม
อืม เพราะนี้เราใช้งานจริงแล้วใช้เยอะมากอ่าใช้หนักหน่วงเลยอะ
ใช้ตลอดเก้าวันแล้วจริงๆอ่ะก่อนที่จะไปใช้ที่ญี่ปุ่นเราก็ใช้มาก่อนเหมือนกันใช้ถ่ายคลิปอะไรหลายคลิปเหมือนกัน
เล่าได้ อืมคลิปแฟลชนั่นก็ใช้อันนั้นก็คืออยู่ชิดถนนเลยนะ
ใช่อันนั้นติดตรงตรงสวนอะไรนะชื่ออะไรสวนกราฟฟิตี้ที่ชอบไปอ่ะมัน
อ่า เรียกเอาเองเอากราฟฟิตี้
มันจะติดถนนเลยอ่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้สามารถเป็นแบบนี้ได้นะตัวรับเป็นสามารถ customize ได้แล้วก็สายสามารถที่จะยืด
เหมือนสายโทรศัพท์
เป็นสายโทรศัพท์ยืดได้อย่างเงี้ยซึ่งคนในสมัยนี้ไม่น่ารู้จักแล้วนะผมว่า
เขาไม่ทำแล้วใช่ไหม
แบบดึงมา ฮัลโหล แล้วก็แบบ
รุ่นหนึ่ง
ไอ้นี่คือไม่ได้กดนะหมุนเอาแกะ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 ผมว่าสมัยนี้เขาไม่รู้นะสายโทรศัพท์อะไรอ่ะ
นี่ใครรุ่นฉันเนี่ยช่วยเข้ามาด้วยนะบอกว่ารู้จักรู้จักแล้วช่วยช่วยกันนิดนึง
ผมรู้สึกมันอยู่ในเพลินวานนะไอ้โทรศัพท์แบบเนี้ยพวกแบบอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเหรอเขาใช้แต่ไร้สายใช่ไหมตอนเนี้ย
ตู้โทรศัพท์สาธารณะเขาเอาออกไปแล้ว
ครูบอกตู้โทรศัพท์สาธารณะยังเอาออกไปแล้วเลยเสียใจด้วยนะก้าว
เขาถอนเอาไว้หมดแล้ว
อ่ะ
โอเค
ต่อต่อต่อ
พี่ฉิมกับครูถึงกันรับไม่ได้แบบอย่าไปเอ่ยเขาไม่รู้จัก
เรื่องเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วอ่ะผ่านไป
อืม
อ่าตัวนี้เรียบร้อยแล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือว่ากล้องบางตัวเนี่ยอย่าง เอ หกพันห้า เอ หกพันสาม มันไม่มีช่องเสียบหูฟังเพื่อจะมอนิเตอร์เสียงถูกไหมก็ทำให้เรารู้สึกลำบากว่าเฮ้ยเสียงเข้าไหมอะไรโอเคไหม
เราก็มีความกังวล
ใช่ที่ตัวรับของ Saramonic ที่ติดบนกล้องเนี่ยมันมีช่องเสียบ
อืม
Headphone Jack อยู่
อ๋อเอาไว้ฟังได้ใช่ไหม
เอาไว้ฟังซึ่งปกติเขาก็มีอย่าง High End ที่เราใช้ก็มี
ก็มี
ไม่แปลกแต่ที่มันเป็นปัญหาก็คือไอ้ตัว High End ที่ใช้อยู่พอเสียบ Headphone Jack เข้าไปฟังแล้วเนี่ยเสียงมันเบามากเวลาที่อยู่ข้างนอกคือไม่ได้ยินคือแล้ว
มันก็เหมือนกับไม่ได้ฟัง
แล้วจะเสียบทำไมถูกไหมแต่อันเนี้ยเสียงโอเคเสียงมันทุ้มๆแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเสียงมันเข้าอยู่อย่างเงี้ยเสียงโอเคไม่โอเคอย่างเงี้ยมันสามารถจะเสียบฟังตรงนี้ได้อันนี้คือข้อดีของตัว
อืม
Saramonic ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นจะเป็นหรือเปล่านะแต่ในในฐานะที่ใช้มา ประมาณ สอง ยี่ห้อเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเสียงมันโอเค เสียงมันดังฟังชัด ก็มอนิเตอร์เสียงได้ระดับหนึ่ง แต่ยังไงก็ตามทีถ้ากล้องคุณสามารถมอนิเตอร์เสียงได้เสียบที่กล้อง เพราะว่าถ้าสมมติสายตรงนี้คุณมีปัญหาไปใช่ไหมไอ้อย่างน้อยมันมัน final ที่กล้องไงคุณควรจะฟังที่กล้อง แต่ถ้ามันไม่มีอย่าง เอ หกพันสาม เอ หกพันห้า อย่างเงี้ย
มันก็ต้องเอาที่มีตอนเนี้ย
อ่าก็ที่สุดเท่าที่ได้ก็มอนิเตอร์แบบนี้
อืม
ไม่งั้นคุณก็วุ่นวายอ่ะคุณต้องไปเสียบอะไรอ่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าจอจอเข้าหู
<laughs> จอเข้าหูเลย
จอเข้าหู <laughs> ยุ่งยากไหมคุณไปถ่ายแบบคลิปเที่ยวอย่างเงี้ยต้องมีจอโอ้โหอลังวังเวอร์
อืมอืม เออเป็นทีมงานไง
ทีมงานกันเลยทีเดียว
แบบเป็นหนังเมื่อแบบเมื่อวานที่เราไปเจอทีมงานหนังอินเดียแน่นอน
อืมก็ชอบมากันจริงอ่ะที่อะไรนะสกายวอล์กช่องนนทรี
<laughs> ที่สักเออที่ช่องนนทรีอ่ะโหเขาเป็นทีมงานมืออาชีพเลยนะมีผู้กำกับแบบดูจอ
อ่า
สั่งการว่าว่าว่าภาษาอะไรฟังไม่ออก
อันนั้นไม่ใช่ เอ หกพันสามหกพันห้า
เอาไม่ใช่
อันนี้จบไปในเรื่องของข้อดีที่ผมเจอนะ ประมาณนี้สำหรับไมค์ Saramonic
มีอะไรอยากจะเพิ่มไหมคะ
ก็มาดูราคาไหมณปัจจุบันนี้วันที่ record
เอาเข้าไปดูในเข้าไปดูในเว็บนะ
ไปที่ iLoveToGo dot com slash shop อะนะ
เรา เราจะไม่ขึ้นราคาที่เนื้อวิดีโออ่ะเราให้ดูในเว็บที่เราเปิดให้ดูตอนเนี้ย
อ่า ก็ดูเลยเนี่ย เข้า iLoveToGo dot com slash shop แล้วคุณก็ search คำว่า Saramonic สะกดให้ถูกนะฮะ S A R A M O N I C
แบรนด์เขาอ่ะอืม
Saramonic อ่า enter เข้าไป
อันแรกเลยเนี่ย
คุณก็จะเจอหลายอัน ไอ้ที่เรากำลังรีวิวคืออันแรก มันมีตัวรับหนึ่งตัวที่ติดบนกล้อง และตัวส่งสองตัว
สองตัว
ที่เป็นติดที่พิธีกร
ก็มีไมค์
อ่า แล้วก็มีไมค์สองตัว
อ่ะถ้าเห็นหน้าแบบเนี้ยใช่เลย
อ่า ซึ่ง packaging เขาเป็นอย่างนี้ฮะ ผมก็ชอบ packaging ของ Saramonic มากเลย มันมีความเป็นติสอยู่อ่ะ เป็นกระดาษแบบนี้ กระดาษลูกฟูก
ให้ดูแบบมีความฮิปสเตอร์
อืม ข้างในก็เป็นช่องๆแบบนี้
รักโลก
ผมว่ามันก็สวยดีนะ เก๋ไก๋
อืม
เบาๆด้วย
นะรักโลกใช่ไหม
นะ ก็ดูสวยดีเหมือนกัน
อืม
อ่า อันนี้ของ Saramonic packaging เป็นอย่างนี้ รุ่นที่เรารีวิวเป็นรุ่นนี้ที่ให้ดู
อย่าลืมนะตัวรับหนึ่งตัวตัวส่งสองตัวนะคะเซตสองนะเนี่ย
อ่า เซตสอง
ที่มันขึ้นอยู่เนี่ยไมค์เก้าเซตสองเพราะว่าถ้าเซตหนึ่งมันจะอันเดียวตัวรับหนึ่งตัว
ตัวรับหนึ่ง ทีนี้มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Saramonic คือถ้าสมมุติคุณเพิ่งเริ่มแล้วคุณมีพิธีกรแค่คนเดียว คุณซื้อเซตหนึ่งอย่างเดียวก็ได้ ถูกไหมมีตัวรับหนึ่งตัว ตัวส่งหนึ่งตัว คุณซื้ออันนี้อันเดียวก็ได้
อืม
แล้ววันหนึ่งพอคุณมีพิธีกรเพิ่มมาอีก คุณมาซื้อตัวส่งอีกตัวหนึ่งแล้วมัน pair เข้าไปได้ด้วยโดยคุณเลือก
อ๋อ
channel ให้มันตรงกัน ง่ายไหมราคามันก็อาจจะแพงกว่าตอนที่ซื้อเป็นทั้งเซตเนี่ยนิดหน่อย
คุณช่วยบวกให้ดูหน่อยสิหมื่นเก้าร้อยบวกห้าพันสี่สองตัวดิ
หมื่นเก้าร้อยบวกห้าพันสี่ร้อยแพงกว่าสามร้อย <laughs> ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เอ้ยบวกห้าพันสี่ อ่ะเท่ากับอ๋อมันก็แพงกว่า
คือคุณค่อยๆเริ่มได้ไง solution นี้คือคุณเริ่มจากมีตัวส่งกับตัวรับแค่นี้ก่อน แล้ววันหนึ่งอยากทำพิธีกร สองคน คุณไปซื้อตัวส่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่าแค่นี้คุณก็ได้แล้ว
เพิ่มอีกตัวนึง
ไม่ต้องลงทุนแพงๆ
เนาะ ราคามันไม่ต้องทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันซื้อไปเลยดีหรือฉันจะซื้ออันชุดที่มีตัวส่งตัวเดียวก่อนดีมันลังเลอันนี้ก็คิดไปเลยว่าถึงแม้เราจะมาซื้อทีหลังมันก็ไม่ได้แพงกว่ากันเท่าไหร่
ใช่ อันนี้มันดีมากเลย ไม่บังคับว่าคุณจะต้องซื้อเซตใหญ่ไปก่อนเลย
อืม
เพราะบางคนนี่มี plan ว่าอยากจะไปถึงจุดนั้น แต่ว่าเฮ้ย
ยังไม่ใช่ตอนนี้
เงินเริ่มต้นยังไม่เยอะ คุณเริ่มแบบถูกๆไปก่อน เท่าที่ใช้จริงๆ ต้องการใช้เมื่อไหร่ ไปซื้อเพิ่มอันนี้
ค่อยไปซื้อเพิ่ม
solution แรก solution ถัดไป Saramonic เขายังมีตัวนี้ตัวไมโครโฟนตัวนี้
แบบไม่ร้องเพลงคาราโอเกะคือก้าวอะเคยคิดนะว่าอยากจะทำสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราออกไปพิธีกรข้างนอกเราถือไมค์อย่างงี้
อยากเป็นแบบเออรายการทีวีเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ถือไมค์อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีป้าย I love to go
ซึ่งในสมัยนี้เขาทำกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ไม่ทำหรอกเหมือนสายโทรศัพท์
ตอนนั้นรายการอะไร Teen Talk เรย์แมคโดนัลล์ไม่มีใครรู้จักแน่นอนนะฮะ
คือไอก็ไม่รู้จักไอรู้จักแต่ชาคริตกับเล
นั่นนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละ Teen Talk ใครอยากรำลึกความหลังก็ไป search เอาดูหรือใครอยากรู้ว่าพี่ก้าวเคยผ่านยุคสมัยวัยรุ่นมาแบบไหนก็ไป search รายการ Teen Talk ดูนะฮะอ่าตอนนั้นตอนนั้น modern สุดแล้ว
โอ้ยตอนนั้นเราแบบเราชอบ เราชอบชาคริตมากเลยตอนนั้น
เออตอนนั้นผมชอบเรย์แมคโดนัลล์
แต่เราเพิ่งมาชอบเลไอ้รายการเนี่ยที่เขานั่งรถไฟไปลอนดอนน่ะ
โรมมิ่ง
เอออันนั้นเราชอบเลรายการนั้นมากเลย
เออรายการนั้นนี่ทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละใช่เลยและเป็นแรงบันดาลใจด้วยในการทำคลิปเที่ยว
แรงบันดาลใจให้ ทำคลิปแบบ
จริงๆอันนี้ต้องขอบคุณพี่เลเลยนะ
ขอบคุณ
ต้องไหว้กันเลยทีเดียว
คือเขาอาจจะเด็กกว่าเราก็ได้นะพูดถึงกัน
เด็กกว่าเหรอไม่มั้ง
ไม่รู
เราเติบ้โตมาด้วยกันดูจากใบหน้าแล้วไม่น่าเด็กกว่า
งั้นเขาต้องแก่กว่าเราแน่นอนดูจากใบหน้าแล้ว
เรียกพี่เลแล้วกัน
พี่เรย์แมคโดนัลด์คะพี่คริส
อ่ะพักเรื่องพี่เลไว้ดีกว่าเข้าสู่เรื่องไมค์
<laughs> นอกเรื่องเยอะมากเลย
ไมค์ Saramonic ตัวนี้ที่เป็นไมโครโฟนเนี่ยมันจะมีเป็นภาคส่งเป็นตัวส่งคุณสามารถจะมา
อืม
pair เข้ากับไอ้ตัวรับตัวนี้ได้นะ
อืมอืมอันนี้คือตัวส่งไอ้ที่เปิดอยู่เนี่ย
ตัวนี้คือตัวส่งฮะคุณมา pair เข้าตัวรับตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวแล้วมันติดเข้าไปยังไงงงมากเลยเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย
ไม่มันไม่ต้องติดตัวมันมีภาคส่งอยู่ในตัวเองคุณแค่ set channel ตรงนี้ให้ตรงกับไอ้ตัวรับ
ก็คือเราเราก็ถือถืออย่างนี้เหมือนไปสัมภาษณ์
เสียงมันก็เข้าแล้ว เออเสียงก็เข้าแล้ว
แล้วมันต่างไงกับ shotgun
ต่างสิก็มันเป็นไมค์ลักษณะการรับเสียงมันต่างจาก shotgun นี่
อ๋อ
shotgun มันเป็นแบบยิงออกไปตรงๆแบบนี้ใช่ไหมอันนี้มันอาจจะมีความเป็นแค่วงของมันเองอะประมาณนั้น
เออเออ ออมนิกเนี่ย เหมือนไปสัมภาษณ์เป็นนักข่าวเงี้ย
คล้าย
พี่ฉิมคิดยังไงคะที่ทำ I Love to Go อย่างงี้ใช่ไหม
ๆครับผมก็คิดว่า
โอเคขอบคุณมากค่ะอย่างนี้ใช่
ขอบคุณครับ
<laughs> เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้อ่าคุณสามารถซื้อตัวนี้เข้าไป
โอเค
pair ได้หมายว่าคุณจะมีไมค์ที่เป็นไอ้
อืม
wireless ที่ติดตัวหนึ่งอันแล้วคุณจะมีไมโครโฟนอีกอันหนึ่งก็ได้
อ๋อเออใช่ไม่ต้องมาอย่างนี้อย่างนี้เนอะบางทีเราอาจจะลืมเนอะใช่ใช่
เออไม่ต้องแย่งไมค์กันเออ พอพออีกคนหนึ่งเขาจะพูดใช่ไหมเรามาพูดแทนก็
<laughs>
อ้าวหน้าแตก <laughs> เขินเลยเนี่ย
เงิบใช่ไหมเงิบเออเออเออใช่ใช่จริงแล้วบางทีแบบเราอยากสัมภาษณ์เราก็เลยแบบบางทีก็เอาไปถืออย่างนี้บางทีใช้ไอ้เนี่ยถืออย่างนี้ก็ดูแบบมีความ
เงิบ เออมันก็วุ่นวายไง
เนี่ยแล้วไอ้เนี่ยแยงจมูกคนสัมภาษณ์อีกอย่างเงี้ย
เออทิ่มกันไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมเออ
เอออันนี้ดีกว่านะในอาชีพนักข่าวใช่ไหมเออ
อ่าก็ว่ากันไปอันนี้ก็ support อ่าแต่ยังไงก็ตามไอ้ตัวรับมันรับได้สอง channel คุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะใช้ตัวไหนบ้างมันได้สอง channel นะอันนี้ใหม่สามารถใช้ได้
มันดูครบ solution มากเลยเนอะ Saramonic
หรือใครที่ชอบใช้ shotgun อยากจะทำเป็น shotgun wireless ก็ทำได้ด้วยการที่คุณเนี่ยก็ไปซื้อ shotgun ไมค์ของ Saramonic มาหรือว่าอาจจะยี่ห้ออื่นก็ได้เท่าที่ผมเข้าใจแล้วคุณมาซื้อตัวนี้ฮะ ที เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อาร์ เก้า มันจะเป็นช่องเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ของไมค์ shotgun หน้าตาไมค์ shotgun ที่เสียบเข้ามาจะเป็นแบบนี้
ก็เลยจะเป็นแบบนี้อืม
อ่ามันจะทำให้ไอตัวไมค์ shotgun เนี่ยมีภาคส่งทีนี้คุณก็แค่ set channel ของไอตัวตัวนี้ที่เสียบเข้าไปที่ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยให้ตรงกับไอตัวรับที่อยู่บนกล้องเราแค่นี้คุณก็สามารถใช้ไมค์
อืมอืม
shotgun เนี่ยในการทำเป็น wireless ได้
อื อืมอืมอืม
ประมาณนี้เจ๋งเนาะ
เนอะ เข้าใจหามาให้ใช้งาน
คือแบบคุณปรับเปลี่ยนได้ไงและอันนี้ช่อง
หลากหลาย
เอ็กซ์ แอล อาร์ ผมเข้าใจว่ามันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วคุณอาจจะไปใช้ไมค์ยี่ห้ออื่นก็ได้อันนี้ก็คือ solution ของ Saramonic ที่ผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันตอบโจทย์อะแล้วราคาเนี่ยไม่ได้สูงมือใหม่จับต้องได้แล้วถามว่าใช้ได้ยาวไหมคือคุณก็ใช้ยาวๆได้เลยสามารถจะปรับเปลี่ยนไปตามการใช้งานในหลายรูปแบบได้ด้วยอันนี้คือ Saramonic Solution
มันมีหลายอย่างเหมือนกันเนอะเราน่าจะมีวงเล็บไว้ที่ article นะว่าอันนี้พี่ฉิมแนะนำ
ก็แล้วแต่เขาจะเลือกไงผมก็เอาประสบการณ์พวกนี้ที่ใช้งานมานะเอามาเล่าให้ฟังแล้วเฮ้ยมันใช้อะไรได้บ้างข้อดีข้อเสียเป็นยังไงอย่างเงี้ยให้พิจารณาดูเพราะว่าสินค้าในตลาดมันมีหลากหลายแต่อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผมก็หยิบขึ้นมา
อืม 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 มีเยอะ ที่ถือว่าน่าสนใจ
แล้วผมรู้สึกเฮ้ยผมชอบผมโอเคผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังตามนั้น
ตามสไตล์พี่ฉิมใช้แล้วชอบก็บอกต่อ
อืม ทั้งหมดที่จะเอามาเล่าให้ฟังก็ประมาณนี้ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ใช้ไมค์
อืม
Saramonic มา เอาไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมาด้วย
อืม
ซึ่งเป็นทริปใหญ่
อืม
เรากล้าเอาไปใช้แบบนี้เลยโดยเก็บตัว high-end ไว้ที่บ้าน ไม่เอาไปใช้
ใช่
Saramonic
กล้ามาก
กล้ามา แต่ก่อนไปก็ไม่ใช่อยู่ๆก็ดุยๆไป
ก็เอาก็ใช้มาแล้วไงใช้มาแล้วหลายคลิป
test ไปหลายคลิปมาก แล้วคิดว่ามั่นใจแล้วเอาเลยได้ แล้วมันเข้าไปตอบโจทย์ที่ผมชอบอย่างที่บอกไงว่ามันปรับเปลี่ยนเออ
การติดได้
การติดได้เออมันปรับเปลี่ยนได้นี่ผมชอบมาก ขนาดที่เล็กของมัน อันนี้เป็นข้อดี เสียงทุ้มๆนี่แล้วแต่คนชอบ บางคนชอบเสียงแหลมๆ เสียงทุ้มๆ อันนี้รสนิยมแต่ละคนไม่เหมือนกันเออ
แต่เราชอบทุ้มหน่อยมันฟังสบายหูกว่า
อยากเป็นพี่หาว
เป็นพี่หาว
โอเค
สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่หาวจะมาร้องเพลง <laughs> เดี๋ยวหาว่าล้อเลียนไปดีกว่าอ่ะพี่ฉิมอยากจะสนับสนุนอะไร
ล้อเลียน ครับ ถ้าอยากสนับสนุนคลิปแบบนี้นะฮะ หรือว่าพวกคลิปเที่ยว
อ่า
คลิปทำ Lightroom คลิปอะไรต่างๆนานา
อ่า
พวกนี้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ก็สามารถเข้ามา
ช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป
ครับ
ก็มีสินค้ามากมายให้เลือกสรรนะคะ ไม่ใช่มีแค่ไมค์เรามีหลายอย่างมาก ก็เข้ามาช้อปปิ้งกัน ขอบคุณล่วงหน้าที่จะอุดหนุนพวกเรานะคะ งั้นพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะ บ๊ายบาย